ครับ ผม Cake Drift Avenue นะครับ ก็ มีคลิปที่จะ อยากจะนำเสนออีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ เพื่อนๆทางบ้านเนี่ย พี่ๆน้องๆสอบถามมานะครับ ว่าวิธีการเล่น CS วิธีการควบคุม CS นั้น เป็นยังไงนะครับ วิธีการเล่น CS จะต้องเริ่มต้นจากยังไงจากตรงไหนนะครับ ผมอาจจะตอบไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็แต่ละคนที่ณตอนนี้ที่เล่น CS ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปในในในช่วงเวลาที่เราเริ่มเล่นนะครับ แต่จะผมจะแนะนำในส่วนเทคนิคแล้วก็ ย้อนไปถึงวันที่ผมเริ่มเล่นว่าผมเริ่มฝึกยังไงนะครับ ก็ ผมตอบอาจจะตอบได้ไม่หมด เพราะเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านใช้รถเซตแบบไหน ชุดไฟต่างๆ ยางที่ใช้เป็นอย่างไรนะครับ ชุดอัตราทด CS เนี่ยอยู่ในลักษณะแบบไหน ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องของ setting รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ อาจจะไม่ทราบข้อมูลโดยทั้งหมดนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไรนะฮะ มา อย่างน้อยถ้าใครได้ลองดูคลิปนี้สำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็นหรือยังงงๆอยู่เนี่ยว่า CS มันคืออะไรแล้วก็จะต้องเริ่มเล่นยังไงนะครับ คลิปนี้ อาจจะช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขออนุญาต นำมานำเสนอนะครับ โอเค คือรถที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือรถ Alex Racing นะครับ ชุดไฟของผมเป็น สิบจุดห้า สปีด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ยางที่ใช้โดยตอนนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็อัตราทด CS อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ setting นี่ก็คือของผมเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยคือเป็นคนชอบเล่นรถลื่นๆนะครับ ไม่ค่อยชอบรถเกาะๆหรือยึดๆเท่าไหร่นะครับ ชอบให้รถมันลื่นๆ คุมยากหน่อยแต่ว่า ผมว่ามันจะไหลลื่นดีกว่านะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม อาจจะไม่ได้วิ่งให้ดูนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกว่าจะต้องควบคุม วิทยุไกล แล้วก็เวลา หมุนตรงตรงนี้นะครับว่า อาจจะต้องทำในลักษณะแบบไหนในเบื้องต้นนะครับ คร่าวๆนะฮะ โอเค ตอนที่ผมเริ่มเล่นเนี่ย ก็ ผมจะใช้วิธีการฝึกโดยการดูจากใน YouTube นะครับ แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆ จนถึงณตอนนี้นี่ก็คือ อาจะบอกเพื่อนๆโดยคร่าวๆนะครับ ผ่านทางคลิปนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นครับหลายคน มักจะไม่เข้าใจวิธีการควบคุมของมันนะครับย้อนไปถึงตอนที่เรายังขับเป็น drift ปกติก็คือเขาเรียกว่าขับสี่นะครับขับสี่ในลักษณะของการขับสี่ก็คือสมมุติเราวิ่งเข้าโค้ง ไม่ว่าจะโค้งในลักษณะใดๆก็ตามเนี่ย โดยส่วนมากนะครับวิธีการเล่นก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ ขยักล้อไปไปมามาอย่างนี้นะครับเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเบิ้ลเครื่องอย่างนี้นะครับจะเป็นการสะบัดล้ออยู่ตลอดตลอดเป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่จะทำการ เลี้ยงอาการของรถนะครับ แต่ CS นั้นไม่ใช่แล้วนะครับ CS เนี่ย จะเป็นลักษณะของการค้างล้อแบบนี้นะครับเหมือนอย่างรถ drift จริงนะครับมันเป็นการขวางล้อแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า CS นะครับ แล้ววิธีการควบคุมนะครับ จะแตกต่างจากเดิมนะครับการควบคุมรถขับสี่สมัยก่อนเนี่ย จะไม่ได้ใช้ในลักษณะของการเลี้ยงไกหรือการเลี้ยงที่นิ้วตรงนี้นะครับ จะเดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเบิ้ลเครื่องไปมาแต่ Drift CS นี่คุณต้องใช้วิธีการ เลี้ยงไกนะครับเลี้ยงอย่างนี้ไปมานะครับ ลองทำอยู่ที่บ้านนะฮะลองทำอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยนิ้วแข็งนะครับอย่างอย่างที่มาที่บ้านผมหรือว่าที่สนามที่ร้านเนี่ยคือนิ้วไวมากนะครับคือแล้วอาการรถเนี่ยมันก็จะไม่ได้มันก็จะ สูญเสียอาการรถไปนะครับ ให้ฝึกอย่างนี้อยู่กับบ้านก่อนนะครับคือ เราต้องการทำนิ้วของเราให้ให้นิ่งอ่ะให้ให้ให้ไม่สั่นแล้วก็ให้เนียนนะครับทำแบบนี้ฮะกรอไกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กรอในลักษณะของไกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับกรอไปจนกว่านิ้วละเอียดนะฮะจะอย่างนี้นะครับจนสุดสุดไกแล้วก็คลายไกนะครับไปครึ่งนึงแล้วก็กดลงมาสุดนะครับคลายไกแล้วก็กดลงมาสุดทำอย่างนี้ฮะฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกตอนที่ผมฝึกใหม่ๆผมต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่า เอ่อเป็นคนนิ้วแข็งนะครับจะจะทำอย่างนี้แล้วมันจะสั่นๆนะครับต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับฝึกจากวิทยุเปล่าๆนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าฝึกจากการเล่นนะครับ ถือวิทยุเปล่าๆอย่างนี้แหละรถไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยคือฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้นิ้วมัน นิ้วมันชินให้นิ้วมันรู้สึกว่าเออเราสามารถแบบขยับนิ้วได้ในในจังหวะแบบละเอียดละเอียดนะครับ โอเค นะฮะ อ่ารถก็วางอยู่บนนี้นะครับจะให้ดูคร่าวๆนะฮะ เริ่มเล่นนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าแต่ละลายแต่ละสนามของแต่ละคนเป็นยังไงพื้นที่หน้าบ้านหรือว่าในสนามหรือการจัดวางลายของแต่ละคนเป็นยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า เอาคร่าวๆว่าถ้าเกิดว่าคุณทำเป็น CS เป็นแบบลักษณะของวงกลมนะครับ หรือว่าจะเป็นทางยาวแล้วเข้าทางโค้งนะครับเริ่มเล่นง่ายๆก็คือกดสุดนะครับแล้วก็คลายไกอย่างนี้นะครับอ่ากดสุดแล้วคลายไกอย่างนี้นะครับ คือคือเนื่องจากว่าตอนนี้มันมันมันวางอยู่บนสแตนนะก็อาจจะไม่เห็นอาการแต่ว่า ถ้าทำลักษณะอย่างนั้นเนี่ยที่ผมทำไปเมื่อกี้ก็คือท้ายจะเริ่มออกนะครับโอเคพอท้ายเริ่มออกเนี่ย เราจะเริ่มทำแบบนี้นะครับเร่งสุดปุ๊บแล้วหัก คลายไกนะครับเนี่ยคลายไกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เห็นไหมลองสังเกตที่นิ้วไกของคันเร่งของผมนะที่มันจะละเอียดมากนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคขับมานิดนึงนะครับคลายไกละเอียดนิดนึง จับตัวนิดนึงมาอย่างนี้นะฮะ สังเกตที่พวงมาลัยตรงนี้นะฮะจะนิดเดียวนะครับ จะไม่มีการสั่นหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ลาเทสก็คือมีนิดเดียวแล้วคืนอย่างนี้นะฮะช่วยเรื่องการล้อนะครับแต่ไกผมจะละเอียดพอเราอยากให้ช้าลงแล้วคลายไกออกนะครับคลายไกออกนะฮะ อ่า หรือลากให้มันต่อเนื่องก็กดคันเร่งขึ้นมาหน่อยแต่ล้อยังคงเดิมนะฮะล้อยังคงเดิมอย่างนี้นะฮะ เบรกจึ๊กกลับมาที่เดิมอย่างนี้นะฮะสำคัญกันตลอดนะฮะสำคัญอย่างนี้ตลอด สำคัญอย่างนี้ไปมาตลอดนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ปุ๊บก็คือลากไปยาวๆนะครับ เบรกจึ๊กหนึ่งกลับมาที่เดิมสังเกตเวลาถ้าเราจะตามใครหรือว่าเราต้องการประกบใครให้ติดๆเนี่ย เราก็เพียงแต่ว่าเร่งไปอย่างนี้ปุ๊บเราก็เร่งไปเลยฮะเร่งไปมากๆจนดันเบรกไปแล้วก็ปรับไกมาเท่ากับจุดเดิมก่อนที่เราจะเร่งเบรกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดูกันอีกรอบนะครับเร่งอย่างนี้เท่าเดิมเบรกจึ๊บกลับมาเร่งอย่างนี้เท่าเดิมเบรกจึ๊บกลับมาเร่งอย่างนี้เท่าเดิมนะครับ เบรกจึ๊บกลับมาเท่าเดิมเบรกจึ๊บกลับมาเท่าเดิมอย่างนี้นะครับ บางคนเนี่ย ตามไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้เพราะบางทีไปใจร้อนนะครับไปไปเร่งอย่างนี้แล้วเบรกแล้วก็แบบไปอย่างเงี้ยนะครับไปไปทำไกให้มันไม่แน่นอนนะครับไกของนิ้วเราไม่แน่นอนอาการรถมันก็จะ ไม่แน่นอนตามไปด้วยนะครับ เอ่อก็นี้เป็นคลิปง่ายๆนะครับหวังว่า จะเข้าใจในเบื้องต้นนะครับส่วน part ที่สอง สามเนี่ย อาจจะรอดู feedback จากคลิปนี้ก่อนนะครับว่าไม่เข้าใจหรือว่างงหรือว่ายังไม่ ยังยังไงก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีก็ feedback กลับมาได้นะครับคอมเมนต์กลับมาได้ผมจะได้แนะนำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ